คิดไม่ถึงจริงๆ กล้องวงจรปิดคมชัดไม่ง้อ WiFi ใครที่บ้านไม่มีเน็ตก็สามารถติดตั้งดูออนไลน์ ติดในไทยแต่ดูได้จากทุกที่ทั่วโลก ทนแดดทนฝนติดได้ทุกที่ นี่คือกล้องใส่ซิม Axon Around สี่ จี เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทุกคนติดตั้งกันค่ะ ชุดกล้องให้อุปกรณ์พร้อมติดตั้งทันที ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ใดๆเพิ่ม ดูออนไลน์และย้อนหลังผ่านมือถือได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ้านของเพื่อนๆไม่มี WiFi ก็สามารถติดตั้งตัวนี้ได้ ข้อดีของตัวนี้ก็คือติดตั้งเองได้ง่ายๆ ใช้งานได้ทันที ในส่วนของช่องใส่ซิมและช่องใส่เมมจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่ให้ความคมชัดระดับ Full เอช ดี ใช้การเชื่อมต่อกับซิม เพื่อให้เราสามารถดูภาพจากมือถือได้เลย ซิมที่เราใช้จะเป็นซิมขนาดเล็ก เราจะวางตำแหน่งซิมให้ได้ดังคลิป จากนั้นค่อยๆใส่ซิมด้วยความระมัดระวัง ต่อไปใส่ Memory Card เพื่อทำให้เราดูย้อนหลังออนไลน์ได้ กดให้ลงล็อก แล้วก็ปิดฝาได้เลย ตัวนี้เชื่อมต่อผ่านแอป ยู ซี เพื่อให้เราดูออนไลน์ เป็นภาษาไทยใช้ได้ทั้ง Android และ iOS ในแค่ สิบห้า วินาที เริ่มจากต่อไฟเข้ากับสายตัวกล้อง และนำไปเสียบปลั๊ก รอสัญญาณสแกน เข้าแอป ยู ซี กดที่เครื่องหมายบวกมุมขวาบน จากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ใต้กล้อง ตั้งชื่อกล้องแล้วก็ยืนยัน เท่านี้ก็สามารถดูได้ทันที รุ่นนี้เชื่อมต่อแอปง่ายที่สุดสำหรับคนที่ชอบความง่าย ไม่ชอบความยุ่งยาก แนะนำเป็นแบรนด์ Axon รุ่น Around สี่ จี ได้เลย เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็นำกล้องไปติดตั้งได้ตามมุมที่ต้องการ มาแล้วค่ะ กล้องที่ดูผ่านมือถือ สามารถสั่งการหมุนผ่านทางโทรศัพท์ได้ ช่วยให้เราสามารถแพลนกล้องสอดส่องตอนที่เราไม่อยู่บ้านจากระยะไกลได้เลย ให้ภาพคมชัดระดับ Full เอช ดี หลักฐานชัดเจน แม้ยามกลางคืนก็ให้ภาพสีที่หลักฐานคมชัดแบบนี้ ทนแดด ทนฝนติดได้ทุกที่ พักชมรีวิวกันสักครู่ รีวิวแน่นๆ ใครซื้อไปก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำทุกราย เพราะเราไม่ใช่แค่ขายขายไป แต่มีบริการหลังการขาย พร้อมรับประกันศูนย์ไทย สอง ปีเต็ม และมีบริการเก็บเงินปลายทาง เพียงเท่านี้ใครที่บ้านไม่มี WiFi ก็มีกล้องวงจรปิดติดบ้าน สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับ Axon Around สี่ จี แถมฟรีซิมพร้อมใช้งาน ฟังดีๆ วันนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ